อย่างนี้คนมาจีบเยอะไหมเนี่ยถ้าหนูเป็นคนบ้า
คนมาจีบเยอะไหม อย่างที่พี่ซีบอกตอนแรกเลย เพราะเขาคิดว่าหนึ่งเราสวย ดูเข้าถึงยาก
อืม
สามมันก็เลยไม่ค่อยมีคนมาจีบเป็นคนเงื่อนไขน้อย แต่ว่าอย่าอย่าจุกจิกจู้จี้
ต้องหล่อไหมสูงยาวเข่าดี
เอ่อจะชอบคนสูงกว่า อย่างเงี้ยรู้สึกว่าสูงกว่า
มันเล่าทำไม
เดี๋ยวนะทีมงานกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่ อืม
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละ
ใกล้ใกล้ได้ถ่ายเหรอ
ใกล้เลิกกองแล้ว
อ๋อไวจังวะไม่ได้ถ่าย
เหี้ยมึงจะเซ็ตเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
พี่ผมไม่กล้าพูดกับเขาเลยวันเนี้ย
ตอนนี้โสดป่ะ
โสดโสดโสด มันก็ต้องมีแบบว่าให้ขำๆมาก
ธรรมดาเนาะ คือ ต้องต้องไงต้องเปย์เราไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวไปเอง ถ้าเขาเปย์เราอ่ะ เราจะต้องอยู่ในโอวาทเขา
ภายใต้ อืม
อ่าจะต้องแบบ อันเนี้ยห้ามทำอันนู้นก็ห้ามทำเราต้องอยู่ในกรอบนะ เพราะว่าฉันให้เงินเธอแล้ว
อ๋อเข้าใจความคิดนี้แล้ว ก็กูอยู่ในโอวาทเมียตลอดเลยตอนนี้ แล้วงานเมียมาจาก connection กูด้วย
เออ
แล้วกูมีคำถามว่า แล้วทำไมไม่ไม่เอากูไปทำวะ เออ
อยู่ว่าน้องน้องจะร้องไห้แล้ว
อุ้ยเสียงนี้ไม่ได้เลยว่ะ
อืมทำไมอ่ะ
เสียงนี้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะแพ้เหรอ
ทำไมอ่ะ
แพ้
จริงเหรอ
แพ้เหมือนกันอ่ะอยากเข้าห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้ย
ไอ้นี่ก็ซูมเก่งมากเลย
ที่เรียนที่เรียนละครเวทีอ่ะ เพราะว่าตอนที่เข้ามหกอ่ะทำ research ว่า เรียนอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่นั่งห้องเรียนอะง่วงนอนไม่ชอบ
อ๋ออะไรที่ทฤษฎีเยอะ
ไม่ไม่ชอบแบบ เออทฤษฎีเยอะแบบนั่งจดแบบอ๋อหลับเลยทางเนี้ย
นี่จริงๆเนี่ยอย่างไอไอบอลเนี่ยมึงกำมึงเรียนกำกับมาใช่ไหม เนี่ยทางนี่คือเป็นนักแสดงได้เลยอ่ะแล้วเป็นคนแบบแล้วหนูเข้ากับคนง่ายแบบเนี้ยพี่ว่ายิ่งดีเป็นนักแสดงคือสมควรมากเลยอ่ะ
มันเคยเคยมีความฝันไม่ใช่ความฝัน
คือหลับอ่ะหรือว่าอะไร
ฝันเลข
ไม่ใช่ ความแบบฝังใจตอนที่เราแบบเรียน acting มีหนึ่งตัวที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่เข้าถึงตัวละคร เราไม่สามารถเข้าใจบทนี้ได้ร้องไห้เลย ความแบบเหมือนเป็นบทแบบสากลนะนึกออกไหมแล้วแปลเป็นไทยอีกทีนึงอ่ะ
อืม
อ่ะมันไม่ใช่บทแบบ ละครไทยอ่ะมันไม่ใช่บทนั้นที่มันดูตรงตัว แต่ว่า
บริบทมันงงว่าทำทำไม
บริบทมันงงว่าเออทำทำไมแบบ
เนี่ยเด็ก art เนี่ยเขาคุยกันนะ
ใช่ใช่
กูได้เรียน marketing มาก็ไม่รู้เลยบริบทเหี้ยอะไรของมึงก็ไม่รู้อ่า
พี่เรียน marketing มา
เรียน marketing ทำไม
อ๋อไม่มีอะไรถามเฉย
หน้าหน้าตามึงเหยียดกูมากเลยนะ ไม่ได้แต่แบบไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้นะโอ้ยพี่เรียนบริหาร marketing มา พี่เรียน marketing มา
พี่เรียน marketing มา
มึงนี่คนส้นตีนนะ ทำไมหน้าอย่างเงี้ยไม่ก็ได้
ไม่แต่ว่า marketing แล้วพี่เป็นนักแสดงที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วพี่
ก็เก่งนะ
พี่ณเดชน์พี่เก่งมากนะเนี่ย
พี่อ่ะอาจจะไม่หล่ออาจจะไม่ได้ดังเท่าณเดชน์แต่พี่น่ารักนะ นะครับ รายการนี้คือประมาณแปดชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็มีปมตอนนั้นเลยไม่อยากเป็นนักแสดงพี่ว่ามันก็แค่
ประมาณแบบ
part part หนึ่งป่ะ
อ่ะมันแค่ part part หนึ่งแต่มันก็ยัง
ซึ่งพี่ว่าหนูทำได้เลยนะจริงๆลองแบบสมมติอันนี้ไม่แล้วแต่นะสำหรับพี่นะในฐานะที่แบบว่าเป็นนักแสดงมาก่อนพี่มองว่าเหมยเป็นได้เลยคือหนูก็ถ่ายแบบไปสิ
อาจอาจจะทำได้ นักแสดงมาก่อนรุ่นก่อน อ่า
หนูก็เป็นสตรีมเมอร์ไปสิแต่ในทางที่มันเป็นงาน
ใช่ ค่ะ
art เป็นนักแสดงอะพี่ว่าหนูเป็นได้เลย
พี่ก็ทำให้น้องสิ
อืม
สักเรื่องหนึ่งผม
ก็ได้ทำให้เลยถ้าน้องเขาอนุญาตพี่ทำให้หมดเลยทุกอย่างเลย ได้หมด
หนังทำหนัง
เดี๋ยวนะ
ตรงไหนเหี่ยวกูเลียให้ตึงให้หมดเลยไอ้สัตว์ มึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหม ที่พูดเนี่ยไม่ได้หวังผลอะไรนะแต่โดนเมื่อไหร่ก็เรียกว่าผลพลอยได้
อะไร
เอางี้เก็บคำพูดพี่ไว้ในใจแล้วกันถ้ามันมีโอกาส้
ได ถ้ามีโอกาส
เนาะเพราะว่าพี่ว่ายากกว่าอีกงานถ่ายแบบสำหรับพี่พี่ว่ารู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้ inner สูงมาก
ใช่
อ่าใช่
เออแล้วยิ่งพอพี่มาคุยกับเหมยนะพี่รู้ได้เลยว่าหนูเป็นคนแบบเข้าได้กับคนทุก ทุกประเภทอะไม่ว่าจะอยู่แบบไหนคนธรรมดาจะเป็นอะไรพี่รู้สึกเลยว่าหนูโคตรธรรมดามากเลยแล้วมันแล้วแล้วแล้วเราต้องการคนแบบนี้เลยนะจริงๆพอถึงเวลาปุ๊บพี่ที่มัน
ทุกประเภท อ่า
ที่เขาได้หมดเลยอ่ะ
เราสามารถ เออที่เราสามารถทำงานกับคนที่เพิ่งเจอกันได้เลยเพราะว่าศาสตร์การแสดงเป็นอย่างนั้นเลยอะ
ใช่
พลังจินตนาการมันสูงมากมันไปได้เลยแต่ว่าหนูเป็นคนที่มีสมาธิกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยคือ
อ่า ใช่
character ที่สำคัญของคนที่จะเป็นนักแสดงจริงๆอะพี่ว่าพี่อยากให้คน
พี่ซีนั่งพี่ซีนั่ง มองหน้า
คนนี้เนี่ยคนนี้
ลงลง
อ่ะแล้วเรื่องนักแสดงนี่ เป็นยังไงบ้าง ก็คือ น้องก็เป็นได้นะนักแสดงเอาจริงๆผมว่าน้องก็เป็นนักแสดงได้
คือคนมันกำลังแบบ
ปิดทำไม
อินแบบกำลังจะเข้าไปอยู่ในโหมดที่มีความสุขความสนุกอะไรแล้วเหมือนมึงกำลังแบบกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มอะกำลังจะไปแล้วพี่เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผม
อ่ะติดตามติดตามแล้วกันเนาะติดตามติดตามแล้วกันเดี๋ยวเราวันนี้หนูมาทำอะไร
โอเคได้เลย หนูมาถ่ายรายการพี่ซี
กราบงามๆเลยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากต้องขอบคุณพี่ๆสองคนมากเพราะว่าก็แจ้งกับพี่พี่ปาล์ม
พี่ปื้ม
เอ้ยพี่ปื้มปาล์มไหมคะ
พี่บ้ามา
มันต้องด่าหนูแน่ๆเลยแล้วนี่พี่ชายของฉันพี่ปลื้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลื้มอ่ะคือรู้จักกับพี่ปลื้มนานแล้วพี่ปลื้มก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดรู้จักนานแล้วเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้เจอกันนานมากเออขออนุญาตแบบว่าเออขอมาถ่ายเบื้องหลังนะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าแบบพี่ๆเขาจะจะจะเข้ามาคุยกันกับเราแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่เบื้องหลังละ
ซึ่งอันนี้คือเบื้อง
เออใช่อัน
อันนี้คือ
หน้า
นี้เบื้องหน้า
รายการ
อันนี้คือรายการ
รายการ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวที่ถ่ายที่สตูเป็นเบื้องหลัง
อันนี้คือรายการ
นั่นแหละเพราะอันเนี้ยน่าจะดังแหละเพราะว่ามันน่าจะลงเพจอะไรต่างๆซีศิวัฒน์นอกใจเมียอะไรเงี้ย เอายัง
มาแล้ว
เอาครับโอเค
เออเอาแล้วเขาบอกว่าเอาแล้ว
เอาแล้วกูเนี่ยกูเนี่ยพร้อมเอามากเลยตอนเนี้ยพี่ฉีกแป๊บหนึ่งสองนาทีเฮ้ยผมด้วยผมด้วยผมด้วย
เอาแล้ว ได้เลยค่ะ โอเค
เหนื่อยเหนื่อย
เราต้องดื่มน้ำก่อนก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปถ่ายรายการของพี่ซีนะคะซึ่งวันนี้เรามาถ่ายรายการ I can see เฮ้ย
I see you
I see you ขอโทษ ขอโทษค่ะแล้วเดี๋ยวนี่พี่ทีมงานเขามาตามแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับผม
ก็คือ stream ไปเลยกำลังเหมือนกำลังเล่น Overwatch อยู่เพราะฉะนั้นเสียงห้ามห้ามเป๋เสียเป๋หนึ่งเสียงเป๋หนึ่งครั้งหนูต้องหอมแก้มยวนชอนหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวเข้าอีกที
เข้าทางเลยอ่ะ
ห้ามเกินแปดใช่ป่ะ
โอ้ยเฮียแล้วตาย
ไอ้เหี้ยแขนขาดแล้วอะไรนะสี่สามสองเกมเริ่มครับไปเลยเป็นไงเกิดอะไรขึ้นอธิบายด้วย
โอเคไปค่ะไปเริ่มเริ่ม เฮ้ยเข้าหน่อยดิ
เออ
หน้าหน้าหน้าเฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเริ่มเร็ว
ตอนนี้เหตุการณ์กำลังมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรเป็นอะไร
มัน
อะไรเขาเขายังไม่เห็นยิงกันเลยนะเนี่ยอุ้ย สองแล้วนะ
ยัง
เอ้าอะไรเกิดอะไรขึ้น
มันมันมันจะตายแล้ว
เอ้ยทำไมทำไมนี่ก็ยังไม่เข้าเลยเพิ่งเริ่มเกมเอง
มันจะตายแล้ว
เพิ่งนับถอยหลังเอง
โอ๊ย
เออลองออกเสียงยาวๆเออดังๆนี่
เอ อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยคุณเต้นได้
เห็นปะ
คุณเต้นเป๊ะมาก
เห็นปะ บอกแล้วว่าได้
เต้นเป๊ะมาก test test
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ไม่ใครครับเมื่อกี้
ฮะ
อันนี้ไม่ใครครับ
อันนี้เช็คไมค์เทปต่อไปแต่ว่าเมื่อกี้คนที่ใส่ก็คือน้องเหมยใส่ หนึ่ง test หนึ่งสองสามสี่ test test
หอมไหม
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
ปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าหื่นแล้วนะเรียกว่าเหี้ยแล้วนะอย่างเงี้ย เลวอ่ะอย่างเงี้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย ได้เลยโอเค จบไปแล้วค่ะสำหรับการถ่ายรายการนะคะเบื้องหลังการถ่ายรายการในวันนี้นะคะแล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปนะคะที่ช่องพี่ซีด้วยนะคะชื่อรายการว่า I see you แล้วเจอกันค่ะ